สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์ณัฐกุล ช่องขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บ้านหนองลาง ตำบลค้างพลู อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ จะพามาดูที่ดินนะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ สองด้านนะครับ คือด้านหน้านะครับ เส้นหนึ่งนะครับ และด้านท้ายของที่ดินนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ สี่ไร่สามงานนะครับผม เจ้าของที่ดินนะครับ อยากจะแบ่งขายนะครับ สองไร่นะครับ เพื่ออยากจะแบ่งขายส่วนหนึ่ง และเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อไว้ให้ลูกนะครับผม และส่วนที่จะขายนะครับ เจ้าของที่ดินนะครับ จะนำเงินมาใช้หนี้นะครับผม เลยอยากจะแบ่งขายแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ จะแบ่งขายนะครับจำนวนสองไร่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่สวนนะครับผมทำเกษตรนะครับ และสามารถปลูกสร้างบ้านสวนได้นะครับผม เจ้าของที่ดินนะครับ ได้ต่อน้ำประปานะครับ เข้ามาไว้แล้วนะครับผม ส่วนไฟฟ้านะครับ จะห่างจากแปลงที่ดินของเรานะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะเหมาะแก่การปลูกสร้างบ้านสวนนะครับผม เลี้ยงสัตว์นะครับทำสวนเกษตรนะครับผม หรือปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกผลไม้ก็ได้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ดินดีมากๆเลยนะครับ จะอยู่ห่างจากเพื่อนบ้านนะครับ เพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ สร้างบ้านสวนสักหนึ่งหลังนะครับ ไว้พักผ่อนวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ มานอนพักผ่อนกับบ้านสวนของเรานะครับ บรรยากาศดีนะครับผม ไม่วุ่นวายไม่แออัดนะครับ หรือซื้อแล้วนะครับ ยังไม่มีแผนที่จะสร้างอะไรนะครับ ก็สามารถปล่อยเช่าไว้ก่อนได้นะครับผม ที่ดินนะครับขนาดสองไร่นะครับผม เจ้าของที่ดินนะครับได้ร้องขายเพียง ไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม รวมค่าโอนค่าแบ่งแยกและค่าภาษีแล้วนะครับราคานี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะ ต่ำกว่าระดับถนนนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเท่านั้นนะครับผม ด้านหน้าของที่ดินนะครับ เป็นถนนหินคุกนะครับบดอัดอย่างดีเลยนะครับ และยังมีโครงการถนนคอนกรีต ผ่านหน้าที่ดินแปลงนี้อีกด้วยนะครับ ที่ดินนะครับก็จะติดถนนสองด้านนะครับด้านหน้าของที่ดินนะครับและด้านท้ายของที่ดินนะครับผม จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับสองร้อยเมตรนะครับผม ด้านหน้าของเขานะครับ จะมีขนาดความกว้างนะครับสี่สิบเมตรนะครับ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับผม และด้านท้ายที่ดินนะครับก็ติดถนนสาธารณประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับคือทิศตะวันออกนะครับ ก็มีขนาดความกว้างนะครับติดถนนนะครับสี่สิบเมตรเช่นเดียวกันนะครับผม และด้านข้างของที่ดินนะครับจะมีขนาดความยาวเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมีขนาดความยาวเก้าสิบสามเมตรนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากวัดบ้านหนองลางนะครับผม ตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยนะครับเพียงเจ็ดร้อยเมตรนะครับ และอยู่ห่างจาก องค์การบริหารส่วนตำบลค้างพลูนะครับเพียง สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับผม และที่ดินนะครับจะอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะครับผม สถานีตำรวจภูธรโนนไทยนะครับ และสำนักงานที่ดินนะครับอำเภอโนนไทยนะครับเพียง สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากเมืองนครราชสีมานะครับก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ใช้ระยะเวลาการเดินทางนะครับก็ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับจากที่ดินนะครับเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ เพื่อปลูกสร้างบ้านสวนนะครับทำสวนเกษตรนะครับผมปลูกผลไม้นะครับ และสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรืออยากจะนัดชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ หรือ add ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ